Vlad and Niki.
ฮ่าฮ่า หน้ากาก อือฮึ ว้าวเจ๋ง ว้าวมีสติกเกอร์ด้วย โอ้โห ว้าวโอ้เดี๋ยวไปหลอกวลาดิกดีกว่า
Okay.
ยูฮูลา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 วลาขอถ่ายรูปหน่อยได้ป่ะ เออก็ได้ โอเค หืม ผมขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
อืม
บ๊ายบาย
โอ้ บ๊ายบาย
ทาดา ฮิฮิ
ไปเลย
หา ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย <laughs>
No!
ฮู้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หา <laughs> ฉันไม่ใช่ช้างนะ อืมแม่ครับใส่แมสด้วยสิ
อะไรเนี่ย
ฮีครับครับ
โอ้ฮู้ฮู้ฮู้
แม่ครับเกิดอะไรขึ้นแม่กลายเป็นอะโวคาโดไปแล้ว
แม่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนั่นใครน่ะ
แตงโมไงล่ะ
โอ้วลาเรากลายเป็นแตงโมแล้ว แตงโม อะไร เดะโอ
ด่าโอ้
โอ้เกิดอะไรขึ้นกัน
<laughs> โอ้หน้าของผม
โอ้หน้าแม่หายไปไหน
นะ ตอนนี้ถึงเวลาที่แม่จะสวยแล้วนะ
โอ้
กัน
หา
โอ้
โห โอ้พระเจ้า โอ้
นี่ นิกกี้ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ อ่า นิกกี้ นิกกี้
Oh no!
ฮ่าวลา โอ้ ผมไม่ใช่ผู้หญิง เกิดอะไรขึ้น <laughs> เออ